อะไรนะ เราจะไปไหนครับ
ทะเล
ทะเล โอเค
วันนี้ผมมีแผนกางเต็นท์ที่หาดค่ายเจษฎานะครับ ที่สัตหีบ ก่อนอื่นเลยก็มาแวะที่ตลาดสด จะซื้อกุ้งปลาหมึกไปย่างนะครับ นี่ครับอาหารสดมาก ส่วนราคาก็รู้สึกว่าจะถูกกว่าอ่างศิลานิดนึง แต่ผมไม่แน่ใจว่าที่นั่นจะปิ้งย่างได้หรือเปล่า พอถามพ่อค้าแม่ค้าเขาก็บอกว่าปิ้งไม่ได้นะครับ ทีนี้มันก็ตอนเย็นแล้วเราก็เลยต้องรีบตัดสินใจ ส่วนตัวผมไม่ชอบให้ร้านย่างให้นะครับ เพราะว่าเขาย่างจนเปลือกดำเวลากินเข้าไปเศษดำๆมันจะติดเต็มกุ้งไปหมดนะครับ แต่ถ้าเขานึ่งกุ้งมันจะเนื้อแน่นๆอวบๆและก็ไม่มีส่วนที่ดำเลยนะครับ ก็เลยเลือกให้เขานึ่งให้เลย บังเอิญไปเจอร้านส้มตำบอกว่าที่นั่นน่ะย่างได้ ผมก็เลยเหลือปลาหมึกสดกับเนื้อบางส่วนที่จะเอาไว้ย่าง ก็ไปลุ้นเอาที่นู่นนะครับ
อะไรครับ
น่าจะกระเต่า
หืม
ลืมบอกไปว่าถ้าเราปักหมุดไปที่ค่ายหาดเจษฎา GPS จะพาเราเลยทางเข้าตรงนี้ไปนะครับ ไปที่ตลาดแสมสาร ซึ่งตรงนั้นจะเข้าไม่ได้นะครับ เราต้องยูเทิร์นกลับมาที่ตรงนี้ใหม่เพื่อที่จะเป็นทางเข้า
ชิดซ้ายแลกบัตรซอกกูพ่อออกไปถ่ายข้างนอกหน่อย ไม่ออก นี่คือทหารเก่ากับทหารใหม่อุ๊ยแล้วก็ลิงหนึ่งตัว
แล้วผมก็เลยถามทหารว่าที่นั่นปิ้งย่างได้หรือเปล่า เขาบอกว่าปิ้งย่างได้นะครับในโซนแคมปิ้ง
ทหารบอกว่าได้ แต่ฝนตกอะป้าตั๊กคนวิ่งอยู่ลงไปวิ่งกับเขาดิอันนี้คือแบบที่ทหารเขานอนกันอยู่อะพ่อ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้พ่อไปเป็นทหารใหญ่แบบนี้ปะคือปั๊มอยู่ข้างในด้วยปั๊มปตทจิ๋วฝนมันเริ่มตกแรงแล้วอะพายุมันจะเข้า
เออแม่ลืมซื้อไอ้ที่กันลมครับลูก
พายุมันเข้า
ไปเรื่อยกับพี่เมย์ไปอยู่ด้วยกันเลย
พี่พ่อ
ไปอยู่ด้วยกันเลย
พ่อเดี๋ยวไม่ไป
ไปอยู่ด้วยกันเลยสองคนอ่ะ
ไปแล้วไปถึงแล้วเห็นทะเลแล้วนั่นน่ะ
โอเค ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ตั้งใจจะถ่ายคลิปตอนกางเต็นท์ แต่ว่าไปเลือกโหมดผิดนะครับ มันก็เลยได้แค่ 10 วินาทีแล้วมันก็ตัดคลิปไป ตอนนี้ก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อย
ไม่ได้เห็นหน้าพี่เมย์ไหมไม่อยากเห็นแล้ว ยิ้ม
พาน้องไปดูสิ
มาหนูจะไปถ่ายน้อง ทู ยิ้มก่อน
นี่ครับหาดค่ายเจษฎา บรรยากาศก็จะร่มเย็นนิดนึง แล้วก็ดูไม่วุ่นวายเหมือนหาดบางแสน น้ำก็จะสะอาดกว่า
ทูยิ้มก่อน หันมายิ้มก่อน เร็วยิ้ม ยิ้ม ไม่ยิ้มงั้นไม่หาหอยให้นะ <laughs> ตลก <laughs> ทำหน้าตลก
โอ้โหสาหร่ายพวงองุ่นเยอะเลยอ่ะ ลูกจะไปไหนอันนั้นของคนอื่นเขาค่ะ มันไม่ใช่ของเรา เราไม่ได้เอามานะลูก เป็นชิงช้าครับ
ชิงช้าแล้วมันนั่งยังไง
มันสูงอ่ะลูกอยากลองนั่งเหรอ
ใช่อยากลองละ
มันสูงอ่ะ มันสูงเกินไปอ่ะ
โห
แททูต้องมองทางด้วยนะครับครั้งที่แล้วแททูหลงจำได้ไหมแททูเดินแล้วแม่ก็หายไปอ่ะ น้องเดินไปไหนน้องต้องมองด้วยว่าพ่อกับแม่อยู่ไหนอ่ะ ไปนั่งกินได้ครับ เอาของวางก่อนแล้วไปนั่งกินก่อนไป
กุ้งอร่อย
บรรยากาศยามเย็นนะครับร่มรื่นมาก
พี่ดูชอบเลยเหรอครับ เอ้าเราไปลาดหัวทำไมเรา มันก็เปียกหมดนะพี่ เป็นวิวภาพกลางคืนนะครับ แสงน้อย หาดเจษฎา
นี่คือมุมล้างจานนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำชายกันนะครับ จากรีวิว หลายแห่งบอกว่าห้องน้ำไม่ดีนะครับ อันนี้ไปดูห้องส้วมก่อนนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ มี สายชำระ มีชักโครก ก็ไม่ได้แย่นะครับ ความสกปรกก็ไม่ ส่วนที่อาบน้ำก็จะเป็นแนวทหาร ไม่มีอะไรปิดเลยนะครับ มองไปโล่งๆนี่เลยนะครับ มีโถฉี่ ส่วนถ้าใครไม่สะดวกหรือว่าขี้อายนิดนึง มันจะมีห้องน้ำอยู่ด้านหลังร้านค้าสวัสดิการนะครับ
มาดูห้องน้ำหญิงนะคะ ห้องเป็นกระจกด้วย มีห้องอาบน้ำ จะมีม่านค่ะ ทั้งหมด3ห้องแล้วก็มี ฝักบัวมีไว้ล้างตัว2ตัวนะคะอันนี้เป็นห้องสุขา ห้องสุขาจะมี2ห้องนะคะสะอาดสะอ้าน ถือว่าดีนะคะไม่แย่เลย ใช้ได้ นี่เลยค่ะ
ส่วนอันนี้นะครับ ห้องน้ำหลังร้านค้าสวัสดิการนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ แดดแรงมากๆครับ ตอนเช้าก็จะมีแม่ค้ามาขาย หมูปิ้ง ข้าวมันไก่ ข้าวหมูกรอบ หมูแดง ขนมจีบ ซาลาเปา มีหลายอย่างนะครับ มีขนมไทย เดินมาขายถึงหน้าเต็นท์เลยนะครับ อ๋อลืมบอกไปส่วนค่ากางเต็นท์จะมีทหารเดินมาเก็บในตอน หัวค่ำนิดนึง ก็เต็นท์เล็ก 200 บาท ส่วนเต็นท์กลางเต็นท์ใหญ่ก็ไม่แน่ใจนะ จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึง ระหว่างนี้ผมก็จะไปเก็บเต็นท์จะปล่อยให้เด็กๆเล่นกันก่อนนะครับ มีแผนจะพาเด็กไปดูเรือจักรีนฤเบศรแต่ใน Google Map มันแจ้งว่าปิดแล้ว เดี๋ยวเราจะลองไปดูสำหรับวันนี้จะพาเด็กๆไปวิหารหลวงพ่อดำนะครับ มันเป็นจุดชมวิวที่สวยมาก แล้วก็ต่อด้วยเขาเขียว ส่วนคลิปนี้เราจะจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ